สวัสดีครับผมเทวา ATV ครับคลิปนี้ผม พามาชม CFMOTO 2 คันนะครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นตัว 520 ปี 2020 นะครับคันนี้ก็ ลูกค้าชาวต่างชาติที่เกาะสมุยก็ทำการมัดจำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำการไปส่งนะครับตัวนี้รถไมล์แค่ 400 นะครับก็ถือว่า รถสวยนะครับสวยไม่ช้ำเลยนะครับก็เตรียมส่งนะครับปิดไปที่ 230,000 นะครับ230,000 บาทนะครับส่วนคันกลางนะครับคันนี้เป็นคันพิเศษ แน่นอนเพราะว่าหนึ่งเดียวในไทยนะครับไม่ได้โม้ครับคือหนึ่งเดียวในไทยจริงๆครับเป็นคันแรกในประเทศไทย นะครับเดี๋ยวผมพาไปเจาะลึกกันนะครับคันนี้ผมเปิดราคาที่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดกันนะครับส่วนคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับเพิ่งเข้าเหมือนกันล้างยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับเพิ่งล้างคร่าวๆมาแต่ก็ยังไม่ได้ลงแว็กลงอะไรนะครับคันนี้ก็เป็นตัวพันนะครับปี 2020 เหมือนกันคันนี้เห็นว่าคันนี้ ตัวเนี้ยนะครับปี 2020 เนี่ยมีแค่2คันในไทย จริงๆครับ2คันในไทยจะจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูนะครับ2คันในไทยเพราะว่ามันเป็นสีพิเศษมันเป็นสีลายพรางนะครับสีกาโม่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับแต่ละคันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูคันกลางก่อนเลยนะครับผมไปคันนี้เลยนะครับคันนี้เลยไปครับ คันนี้จะเป็น ต้องบอกว่าเป็นเกียร์ออโต้ เครื่องยนต์300 ซีซีนะครับ300 ซีซีขับเคลื่อนด้วยเพลา นี่ครับโฉมด้านหน้าเดี๋ยว นะครับ คันนี้ถ้าอยากติดตั้ง winch ก็เดี๋ยวผมจัดให้ได้นะครับก็จะมีช่องติดตั้ง winch ให้อยู่นะครับผมมี winch อยู่นะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยก็เลยอยากเอามาให้ชมกันนะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเขาสวยมากๆใช่ไหมฮะไฟหน้าหล่อมาก ตรงตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวขับ2นะครับ ไม่ใช่ขับ4ขับ2นะครับ แต่ พิเศษที่เกียร์ด้วยนะครับ เกียร์เนี่ยเราจะมีเกียร์ high เกียร์ low นะครับ เกียร์ high เกียร์ low ถ้าคนที่ ผมแนะนำแล้วกันเกียร์ high ก็คือเกียร์ขึ้นเขาแล้วครับเกียร์ low ก็คือเกียร์ลงเขา มันจะ engine แรงนะครับ มีเกียร์ถอยนะครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายนะครับ ตรงมือนะครับ แล้วก็จะมีช่อง USB ด้วยอยู่ตรงกุญแจ นี่ครับ มีช่อง USB นะครับไว้เสียบชาร์จแบตได้ กุญแจ2ดอกนะครับ คันเร่งเป็นแบบกดอยู่แล้วมาตรฐานนะครับ ตัวนี้เป็นใหญ่เหมือนคล้ายๆ CF เลยนะครับ นี่ตัวเบรกก็สามารถปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับ เพียงแค่ ง้างออกแล้วหมุนปรับตั้งได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถ ปรับตั้งให้ เข้ากับผู้ขับขี่ได้นะครับ แล้วก็แฮนด์เนี่ยจะเป็นทรงลักษณะสูงขึ้นมานิดนึงแฮนด์บาร์สูงขึ้นมานะฮะแล้วก็จะมีนวมกันกระแทก นี่ครับเพื่อความปลอดภัย ส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยโหสวิตช์ก็เหมือน CF Moto นะผมมองแล้วคล้ายๆกันเลยนะ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีปิดเปิดไฟตรงนี้ ไฟเลี้ยว มี off run มีไฟฉุกเฉิน แล้วก็มีแตรนะครับ กระจก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน ผมยังไม่รู้เลยว่าจุกี่ลิตร แต่ว่าถังใหญ่มากๆนะแต่ผมขออนุญาตเปิดดู โอ้ยถังใหญ่มากๆครับ ผมว่า มี10 ลิตร up อะครับ น่าจะ 14 ลิตรได้นะใหญ่ขนาดนี้นะครับ ถือว่าใหญ่มาก ถังให้มาใหญ่ก็คือเหมาะกับการเข้าป่าด้วยนะครับ เข้าป่าขึ้นเขาลงเขา จริงๆขับสองถ้าไม่ขึ้นโหดๆนะครับ ก็สามารถไปได้ทุกที่นะครับ และยิ่งคันนี้ที่พิเศษคือมีเกียร์ขึ้นเขาลงเขามี high กับ low ด้วยนี่นะครับที่พิเศษนะครับ ก็สามารถเอาไปขึ้นเขาที่ไม่ได้สูงชันมากนักอาชันมันไปได้ แต่ว่าไม่ถ้าไม่โหดมากก็ไปได้สบายๆนะครับ ยางก็ ลายนี้ก็ค่อนข้าง ออกแบบมาดีนะครับ นะฮะเว้นแล้วก็เป็นบั้งใหญ่นะครับ เพื่อจะเกาะยึดเกาะได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวกันบังโคลนเนี่ยนะฮะเขาจะครอบคลุมหมดเลยไหมฮะ คุมมิดหมดเลยนะครับ จนถึงไฟ เนี่ยนะครับ ปิดหมดเลยนะครับ ทั้งแผ่นเลยทำให้ล้างหรือว่า service นี่ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ โช้คหน้าจะเป็นโช้คน้ำมันนะครับ ต้นใหญ่ เป็นสปริงสีส้มนะครับ เข้ากับตัวรถ ก็ส่วนช่วงล่างเนี่ยเป็นปีกนกคู่เนาะแบบนี้นะครับ แบบนี้ประมาณนี้ นะครับ เบรกก็เป็นดิสทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวแผ่นการ์ด การกระแทกนะครับ เหมือน CFMOTO เลยนะตรงนี้นะ นี่แผ่นเหล็กกันด้วยนะครับ โอเค มาดูเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูครับ ทำยังไงฮะ โอ้ยไงฮะไฟ daylight สวยมากๆนี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ สวยสวยสวยครับเดี๋ยวผมเปิดไฟนะครับแป๊บนึงครับ ไฟสูงเลยแล้วกันทีเดียวจบไปนี่ชุดใหญ่ โอ้โหไฟเขาหล่อมาก ไหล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  โอเคนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีตัวท็อปไฟด้วย ตัวนี้คือตัวล็อกเบรกทางชันนะครับเรากำแล้วก็กด มันจะล็อกนะครับ ต้องกำแรงๆนะฮะมือเดียวกำไม่ได้นะครับ เพราะมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่ โอเค ตัวรถก็ body จะใกล้เคียงกับตัว CFMOTO 520 นะครับ L body จะใกล้เคียงกันแต่ว่าจะเล็กลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ใหญ่กว่าพวกตัว Z 200นะครับใหญ่กว่านะครับ ดูว่าเบาะก็ค่อนข้างใหญ่นั่งสบายอันนี้มือผมให้เทียบนะครับนี่มือผมนะครับใหญ่มาก แล้วก็มีพนักพิงหลังให้ด้วยนะ ไฟท้ายครับ ผมมองพี่เผินตอนแรกคิดว่า CFMOTO นะ <laughs> ไฟท้ายสวยมากนะครับ นี่ แล้วก็มี กล่องปิดเปิด เอาไว้เก็บของ ในนี้ก็จะมีเครื่องมือครับตัวนี้บล็อกก็จะใหญ่อยู่นะใหญ่ใหญ่ครับตัวนี้บล็อกใหญ่อยู่นะครับ เอาไว้เก็บของนี่นะครับ นี่กันนี้ในนี้เป็นกันชนนะครับกันชนด้านหลังก็จะเป็นเว้าเข้ารับกับตัวรถนะครับสวยครับคันนี้สวยจริงๆมีไฟ2ป้ายทะเบียน นี่ดูด้านล่างครับ ก็จะเป็นโช้ค น้ำมันหูยต้นใหญ่มากๆนะ ใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็มีชุดหัวบอลให้ด้วยเอาไว้ลากเนาะ หมอก็ เป็นเพลาเนี่ย swing arm เป็น swing arm เขาเรียกว่า swing arm เดี่ยวนะฮะ ขับเคลื่อนด้วยเพลาฝังอยู่ใน swing arm เลยนะครับนี่ฮะ ยิงตรงมาเลยจากเครื่องนะครับเข้ามานี่ปั๊บ ทำมาได้ดีครับ เนี่ย เบรก กระปุกเบรกน้ำมันใหญ่มากนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับล้อเหล็ก เหมาะสไตล์ออฟโรดดุๆดิบๆแบบนี้นะครับออฟลึกๆล้อขนาด10 นิ้ว ด้านหน้าก็จะเล็กเล็กกว่าอยู่แล้วเนาะแล้วก็หลังมาใหญ่นะครับ เครื่องยนต์นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นหัวฉีดนะครับ ระบบหัวฉีดนะครับอันนี้ดูเพลาครับนี่ฮะส่งไป แน่นอนครับก็หัวฉีดก็ จะดูแลรักษาง่ายเนาะ ประหยัดนะครับเครื่องยนต์สูบตั้งเห็นไหมฮะใหญ่มากๆนี่ครับเครื่องยนต์ รถตัวนี้จะมีหม้อน้ำนะครับมีหม้อน้ำด้านหน้า เหมือนพวก CF ทั่วๆไปนะครับมีหม้อน้ำเขาจะก่อนเข้าไปถึงก็จะมีตะแกรงดักลมดักพวกต้นยงต้นหญ้าด้านในก็จะเป็นหม้อน้ำ นี่ประมาณนี้ครับผม ส่วนคันสีเหลืองด้านหลังผมไม่ขายนะรถผมเอง <laughs> โอเคคันนี้ผมเปิดเนาะที่ก็ 149,000 บาทนะครับอันนี้ผมคล่อมให้ ดูมิติตัวรถนะครับ อันนี้เป็นเรือนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ปั๊บ นี่ฮะมีบอกวัดรอบบอกเวลาบอกเกณฑ์น้ำมันบอกอุณหภูมิรถบอกแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทแป๊บหนึ่ง สตาร์ทง่ายนะครับแช่เดียวติด เพราะรถใหม่ต้องสตาร์ทง่ายแล้วพูดไปเรื่อยนะ ฝั่งนี้จะมีช่อง12 โวลต์ก็เอาไว้เสียบพวก ที่ต่อบุหรี่ก็ได้หรือว่าจะเป็น อะไรอะตัวสปอตไลท์แบบเสียบด้ามถือนะครับก็ได้นะครับเวลาอยู่ในป่าเนาะเข้าไร่เข้าสวนเนี่ยผมว่าสไตล์นี่คือรถมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ คล่องตัวนะครับ คล่องตัวขับขี่ได้ง่ายอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยฮะก็เข้าที่มือเลยนะครับ เดี๋ยวลองขับขี่ดู นะ ขับมือเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้สมรรถนะก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเครื่องของเครื่องยนต์มันแรงมากๆนะฮะ ฟังเสียงดิฮะ คือแบบตามมือเลยครับ เป็นสูบตั้งนะครับเป็นเครื่องยนต์สูบตั้ง เดี๋ยวผมวนให้ดูแล้วกัน โอเค เครื่องยนต์ก็จะไม่ เสียงท่อไอเสียงก็จะไม่ดังมากก็เหมาะสำหรับชุมชนเข้าป่าก็จะไม่รบกวนนะครับตัวนี้ ก็ราคาเนาะเดี๋ยวผมเปิดไป 149,000 บาทนะครับราคานี้ผมพิเศษไปเลยพร้อมจะส่ง คันเดียวในประเทศไทยนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยต้องบอกงี้นะครับส่วนถ้าจะเป็นห่วงเรื่องบริการหลังการขาย คันนี้สามารถสั่งอะไรได้นะครับมีอะไรบริการหลังการขายเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปจะหาอะไรที่ไหนกับผมเลยครับซื้อกับผมก็ต้องซื้ออะไรกับผมนะครับสั่งอะไรกับผมนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้นะครับคันนี้1ปี1ปีเต็มนะครับราคาพิเศษแบบนี้นะครับปกติแล้ว 170,000 180,000นะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นราคาเป็นรถต้องบอกว่ารถตัวอย่างผมก็ได้มีโอกาสเอามานะครับจำหน่าย ให้ลูกค้าหรือว่าให้เพื่อนๆได้เข้ามาชมกันสำหรับตัวนี้นะครับตัว X-Ray ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษ นะคันเดียวในประเทศไทยนะ คันนี้ก็สุดๆเลยนะครับ สมรรถนะดีเยี่ยม แต่ว่า แฮนด์เนี่ยเขาจะ ไม่มีพวกมอเตอร์นะครับก็จะเป็นแฮนด์ธรรมดาเหมือนพวกตัว Z เนาะเหมือนรถ ATV คลาส200อะไรแบบเนี้ยแฮนด์มันก็จะหนักกว่า CF อยู่แล้วนิดนึงนะครับเพราะว่า CF เขามีมอเตอร์นะครับมันก็เลยจะเบานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับส่วนคันนั้นเดี๋ยวผมไม่อยากถ่ายเยอะเพราะว่ามัน <laughs> ยังล้างไม่เสร็จนะครับผมแค่อัดฉีดไว้เฉยๆนะ มาดูนะฮะคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างดูฮะ เนี่ยผมยังไม่ได้นี่เลยนะครับ คันนี้ก็มีตัวเนี่ยครับแผ่นเพจทั้งคัน นะครับตัวกันกระแทกนี่สำคัญมากนะครับสำหรับลุยป่าต้องมีนะครับทั้งคัน ประมาณนี้สีเนี่ยพิเศษนะครับมีแค่2คันในไทย ตัวคิ้ว บางโทนด้านข้างจะมีนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่นะครับผมยังไม่ได้ใส่มันมีให้นะครับผมมีให้แล้วก็มีตัวลากหัวบอลให้ด้วยผมก็ยังไม่ใส่เช่นกันเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับตัวนี้มีกล่องท้ายเนี่ยให้คือแต่งทั้งหมดนะครับด้านหน้าก็แต่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ไมค์เนี่ยก็อยู่ ตอนนี้ก็ 1,600นะครับ 1,600ไม่เกิน 1,700เนาะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เนี่ยแชะเดียวติด ฟังเสียงครับ ทรงพลังครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สูบ V 2 สูบนะครับ อารมณ์จะ เสียงฟังเสียงเครื่องก็จะเหมือนดูคตินะครับดุๆแบบนี้เลย2สูบเหมือนพวกฮาร์เลย์นะประมาณนี้เลยกับขี่หล่อๆนะครับ ไปได้ทุกที่ครับผมบอกเลยคันนี้ไปได้ทุกที่เพราะผมเอาไปลุยมาแล้วนะครับลองทดสอบมาแล้วคันนี้แม่งสุดยอดนะผมบอกเลยสุดยอดสุดยอดจริงๆของพละกำลัง เนี่ยนะครับก็คือจบๆก็ต้องตัวพันนะครับ โอเคครับผม ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยครับผมคลิปสั้นๆละกันไม่เอาแบบดูเรียวๆเลยนะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะเนาะฝากด้วยครับผม ก็ใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคนที่สำหรับยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมก็ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้คันเดียวในประเทศไทยใครได้ไปนี่สุดเลยนะฮะ สวัสดีครับ